หิมะเต็มรถคอยสุมาเจ้า หิมะเต็มรถเลยค่ะ เบิงเบิง หิมะเต็มรถยายลำเลย กวาดหิมะจ้า กวาดหิมะ แม่พี่น้องเอ้ย คริสต์มาส ฝนตกใส่คริสต์มาส ปีที่แล้วบ่มีสโนว์เด้จ้ะ คริสต์มาส ปีนี้ฝนตก ก็หิมะตกใส่ หิมะตกใส่คริสต์มาสจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปข้างนอกจ้ะ ไปข้างนอก กวาดหิมะ ดีนะมันได้แข็งเด้เนี่ย สมมุติเจ้ามันแข็ง มันเลยกวาดง่ายจ้ะ บ่แข็ง ลงไป ลงไป มาหนักรถฉันทำไม ลงไป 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 เอ้ย หนาวก็หนาวดูค่ะ หนาวหนาว กวาดให้พ่อใหญ่กัน อันนี้คันของพ่อใหญ่ ขาวเลยจ้า กำลังตกมาอีกแล้วจ้ะพ่อพี่น้องจ้า เอ้ย หนาวหลาย หนาว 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 เย็นมือไปแล้ว เย็นมือ เย็นมือไปแล้วจ้า ว้าย เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง มืดตึ๊บมาอีกแล้ว เห็นบ่ เจ้าเห็นฟ้าบ่ พุ้นน่ะ ลงมาอีกด้วยนี่ เห็นฟ้าบ่พ่อพี่น้อง ตกมาอีกแล้ว มืดตึ๊บเลย พอแล้วข่อยหนาวแล้วเอ้ย หนาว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  หนาว เฮ้ยหนาวหลาย ขาว เมืองขาวแล้วจ้ะเป็นเมืองขาวแล้ว เห็นบ่กดแล้วมันสะอาด กำลังตกมาอีกแล้วจ้า หนาวหนาวหนาว